ครับวันนี้ก็ ผม ช่างนิว volvo นะครับ ก็เจ้าเก่าครับของ volvo นะฮะ ที่ลงคลิปเป็น YouTube ให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ วันนี้เราก็จะมา คุยเฟื่องเรื่อง volvo นะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในรถ S60 นะครับผม ก็ตัวนี้ปี 02 ครับ เป็นรถที่ช่าง ใช้เองนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะครับผมก็จะมี โดยหลักแล้วภายในก็ เปลี่ยนหมดแล้วครับผมใช้เป็นของคอสคันที่นะครับ XC70 ก็จะลงกันได้พอดีนะครับแม้กระทั่งเบาะ ก็ได้ ใส่ของคอสคันที่นะครับเหมือนกัน แล้วก็ ลงซอฟต์แวร์ใหม่นะครับผมก็เบาะก็ใช้ได้ปกติ ส่วนตัว หน้าจอตรงนี้ก็คือเป็น เกจวัดของเครื่องยนต์นะฮะก็จะมี โวลต์ของแบตเตอรี่แล้วก็มี temp น้ำ อุณหภูมิท่อรั่วไอดีแล้วก็มีโวลต์ pressure เทอร์โบนะฮะ ครับเราจะเห็นว่า จะมี4ตัวครับผม ก็ รถตัวนี้ก็ จะมีสลูปด้วยนะฮะ ครับมีสลูป ส่วนทางด้านเครื่องเสียงนะครับก็ จะเป็นเครื่องเสียงของ นำเข้านะครับจากนอกมา คือบ้านเราหน้าจอจะไม่มีหน้าจอนะฮะจะเป็น manual ก็คือ ใช้มือนะแต่อันนี้เป็นระบบสัมผัส แล้วนะครับมี GPS ติดตามรถหายแล้วก็ สามารถเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับผม ครับแล้วก็ มาดูด้านความเร็วนะครับผม รถคันนี้เป็นระบบ เครื่องยนต์ของ S80 นะครับได้นำมาวางใหม่ในรถตัวนี้นะฮะ ก็คือเครื่องเก่าได้พังไปนะครับ โดย ผมก็ได้นำเครื่องตัวใหม่นี้ มาลงแทนนะฮะ ตอนนี้ก็ผมก็ขับอยู่ใน ระบบเกียร์แมนนวลนะฮะก็คือชิปโทนิก ครับผม อัตราการเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่10 ลิตรต่อ100กิโลนะฮะ100กิโลเมตร ก็เฉลี่ยแล้วก็ถือว่าไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับในตัวเครื่อง 2005 กับเทอร์โบ 19G ตอนนี้เรา ก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมทิปอยู่เกียร์ 4 นะครับผม ตอนนี้ลง 3 นะครับ รู้สึกว่ารถ จะขึ้นไวมากครับผมตอนนี้ลากเข้าไปถึง 5,000 ครับผมตอนนี้ ครับไม่มีถนนให้วิ่งแล้วนะครับผม ได้หมดที่ให้วิ่งแล้วฮะ ก็100ถึงเกือบ180นะครับใช้เวลาไม่กี่วินาทีนะครับ ขึ้นไป โดยจะใช้เกียร์อยู่แค่2เกียร์นะครับก็คือเกียร์3กับ เกียร์4ส่วนเกียร์5นี้จะ ไหลปลายแล้วนะครับผม ก็ไม่มีใครตามมาทันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูถนนอีกครั้งนะครับในการวิ่ง นี่ถนน ด้านหน้าเรานะครับผม อันนี้ความเร็วอยู่ที่100นะครับ ความเร็วที่100แต่ว่ารถ ค่อนข้างจะไวมากอันนี้ผมปรับเกียร์เข้าสู่ระบบ automatic นะครับก็คือ อัตโนมัติของกล่อง ECU นะฮะ ผมจะพาไปลอง ทางตรงนะครับผมว่า ถ้าไม่มีสิ่งกีดขวางแล้วก็ดูความเร็วที่หน้าจอนะฮะ ว่า บอกไว้ก่อนนะครับว่าไมค์ของผมนี่จะแข็งกว่าก็เยอะเหมือนกันเพราะว่า ตัวรถได้ใส่ ล้อแม็กขอบ18ไปนะครับ จะทำให้ไมค์ค่อนข้างจะแข็งไปนิดนึงนะฮะ ครับผมตอนนี้ก็เราก็ ขับมาเรื่อยๆครับผม เข้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วฮะ ครับตอนนี้ก็ ระบบ automatic ก็ถือว่าอัตราการตอบสนองของเครื่องยนต์นี้ไวมากนะครับ สังเกตจากหน้าจอนะครับว่า ค่อนข้างจะ ไวมากครับตอนนี้ความเร็วขึ้นอยู่ที่แค่160นะครับ160กิโลเมตร ครับผมต่อชั่วโมงนะฮะ ก็คือตอนนี้ก็ไม่ได้เหยียบ แรงมากเท่าไหร่เพราะว่า ถ่าย คลิปอยู่คนเดียวนะครับผม ตอนนี้ก็วิ่งเรื่อยๆนะครับ ครับก็ โดยรวมแล้ว รถค่อนข้างจะวิ่งดีนะครับผม ก็ปัญหาช่วงล่างก็ไม่มีดังแล้วก็นิ่ม แต่จะมีนิดหน่อยก็คือทางแม็ก ไม่ค่อยแมทกับรถเท่าไหร่นะครับทำให้ตัวรถนี้แข็งกระด้างแล้วก็ หลังสะบัดไปนิดนึงนะฮะ ครับผม แนะนำนะครับว่าถ้าใส่แม็กให้แนะนำเป็น แม็ก standard ของตัวรถเขาดีกว่า เพราะว่ามันจะไม่แกว่งแล้วก็ทรงตัวได้ดีกว่านะครับ ทางด้านของ Volvo ทีมงานของผมก็จะมีรับซ่อม รถพวกนี้นะครับ ก็คือตระกูล S60 S8 แล้วก็ XC90 นะครับ ก็รุ่นใหม่ๆทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับของ Volvo ก็ส่วนมากจะรับหมดนะครับ เพราะเรามีเครื่องตรวจเช็คซอฟต์แวร์ก็คือ Vida ซอฟต์แวร์แล้วก็ จะมีเครื่องมือต่างๆในการ ปลด Immobilizer หรือว่าก๊อปกุญแจ Immobilizer นะฮะ ตัวด้าน ปลด Immobilizer หรือการลงซอฟต์แวร์ก็ ผมจะเป็นคนจัดการเรื่องพวกนี้หมดนะครับ แล้วก็ ระบบช่วงล่างหรือว่าระบบการวางเครื่องยนต์ก็จะมีทีมงานช่างของช่างโบ้แล้วก็ อีก2คนครับผมก็คือจะแบ่งงานกันเป็นทีมนะฮะ ในการทำงานนะครับผม เพราะว่ามันเวลาทำงานมันจะได้รวดเร็วนะฮะ